นี่ผมจะพูดหน่วยที่ 6 ครับ การจัดระบบข้อมูลในรูปแบบบรรทัดฐาน 6.1 การจัดระบบข้อมูลในรูปแบบบรรทัดฐาน ผู้ให้ความหมายของการจัดระบบข้อมูลในรูปแบบบรรทัดฐานไว้หลายความหมายดังนี้ กิติพัฒน์ ดีวัฒนกุล และจำลอง คูอุตสาหะ พ.ศ. 2544 133 กล่าวว่า เป็นวิธีการที่ใช้ในการตรวจสอบและแก้ไขปัญหาทางด้านความซับซ้อนของข้อมูลโดยการดำเนินการให้ข้อมูลในแต่ละ relation อยู่ในรูปแบบที่เป็นหน่วยเล็กที่สุดที่ไม่สามารถแตกออกเป็นหน่วยย่อยๆได้อีกโดยยังความสัมพันธ์ระหว่างข้อมูล relation ไว้ตามหลักการที่กำหนดไว้ 6.2 วัตถุประสงค์ของระบบจัดระบบข้อมูลในรูปแบบบรรทัดฐาน วัตถุประสงค์ของการทำ relation ให้อยู่ในรูปแบบบรรทัดฐานมีดังนี้ 6.2.1 เพื่อลดเนื้อที่ในการจัดเก็บข้อมูล 2.2 เพื่อลดปัญหาที่ข้อมูลไม่ถูกต้อง 6.2.3 เป็นการลดปัญหาที่เกิดจากการเพิ่ม ปรับปรุงและลบข้อมูล 6.3 กระบวนการปรับบรรทัดฐาน กระบวนการปรับบรรทัดฐานเป็นกระบวนการที่ใช้ในการกระจาย relation ที่มีโครงสร้างซับซ้อนออกเป็น relation ย่อยๆที่มีโครงสร้างที่ง่าย ซึ่งจะช่วยทำให้ไม่มีข้อมูลซึ่งซับซ้อนและอยู่ในรูปแบบบรรทัดฐานที่สามารถนำไปใช้งานและไม่ก่อให้เกิดปัญหาใดได้ 6.3.1 ประโยชน์ของการใช้ เอ้ย 6.3.1 ประโยชน์ของการปรับบรรทัดฐาน การปรับบรรทัดฐานเป็นเครื่องมือที่ช่วยในการออกแบบฐานข้อมูลเชิงสัมผัสให้อยู่ในรูปแบบที่เป็นบรรทัดฐาน 2. ทำให้ทราบว่า relation ที่ถูกออกแบบมานั้นอยู่ในรูปแบบบรรทัดฐานหรือไม่และจะก่อให้เกิดปัญหาหรือ ปัญหาอะไรบ้างและมีวิธีแก้ไขปัญหานั้นอย่างไร 3. เมื่อทำการปรับบรรทัดฐาน Relation ที่มีปัญหา แล้วรับประกันได้ว่า Relation นั้นจะไม่มีปัญหาอีกหรือถ้ามีก็จะมีน้อยลง 6.3.2 โครงสร้างกระบวนการปรับบรรทัดฐานจากรูปแบบของ Relation ที่ยังไม่ผ่านการปรับบรรทัดฐาน กายจะทำให้เป็น Relation ที่อยู่ในรูปแบบบรรทัดฐานโดยผ่านกระบวนการปรับบรรทัดฐาน มีกระบวนการต่างๆอยู่ 5 ระดับ ได้แก่ การ Relation ให้อยู่ในรูปแบบบรรทัดฐานระดับที่ 1 2 และ 3 ในรูปแบบบรรทัดฐานของ Boyce-Codd และรูปแบบบรรทัดฐานที่ 4 ดังรูปที่ 6.1 แต่ละระดับจะมีวัตถุประสงค์ในการแก้ไขปัญหา Relation แตกต่างกัน 6.4 รูปแบบบรรทัดฐาน รูปแบบบรรทัดฐานถูกคิดค้นโดย E.F. Codd การจัดการระบบข้อมูลในรูปแบบบรรทัดฐาน เป็นวิธีการออกแบบฐานข้อมูลแบบหนึ่งโดยทำการแยกตารางซึ่งเป็นตารางที่เก็บข้อมูลทุกอย่างอยู่ในตารางเดียวกัน 6.4.1 รูปแบบบรรทัดฐานระดับที่ 1 รูปแบบบรรทัดฐานที่ระดับที่ 1 เป็นการปรับบรรทัดฐานระดับแรกสุดจะเป็นกระบวนการในการปรับตารางข้อมูลของผู้ใช้งานให้อยู่ในรูปแบบบรรทัดฐานระดับ 1 ซึ่ง Relation 1 จะอยู่ในรูปแบบบรรทัดฐานระดับที่ 1 ก็ต่อเมื่อค่า Attribute ต่างๆในแต่ละ tuple จะมีค่าของข้อมูลเพียงค่าเดียว จบหน่วยที่ 6 แล้วครับ ขอบคุณครับ